อย่างน้อยก็เอาไปได้คนหนึ่ง
แต่เซนไม่เนียนเลย
ทิ้งคำพูดไว้ก่อนตายด้วยนะ
เซนยิงทันทีเลยอ่ะ
<sighs>
ประเด็นคือตอนที่ก
สบายใจแล้ววันนี้
พี่จ๋าน่าสูงสารมากอยู่กับผีสองคน
ไม่เป็น กูก็โดนสงสัย
ใช่เบบี้
คืออะไร
อินเป็นผีทุกเกม
ดูกูคนสแกนเนี่ยกูยังโดนยิงเลย
เออ
เขา
ยังมีคน
เขาเหม่ง
อยู่
ทำอยู่
ทุกเม็ดเลยอ่ะบอกเลย
เฉยๆก็โดน
เอาไอ้เกมมาได้คนหนึ่งอ่ะ
เขาเหม่งทุกเม็ดอ่ะ
ประเด็นคือแบบ
เขามี
innocent จัดเลยไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนั้นแต่ว่าโดนสงสัยเอ้ยเป็นบ้าเป็นบ้า
เออใช่
มันบัฟทุกตาเลย
เอาหมดอ่ะเอาหมดอ่ะ
มันเริ่มจากพี่ปะวะพี่ไปพูดก่อนพี่เปิดว่าตามติดชีวิต imposter
เออมันไม่ใช่แค่ตานี้ไง่ตาก่อนๆก็แบบเป็นผีแต่ว่าของตาแรกไม่ได้ทำอะไรเลยทำตัวเป็นคนสุดๆอะแต่ก็ยังโดนสงสัยอะ
ใช่ใช
ทำตัวเป็นคน
เหลือจะเชื่อเลย
ทำตัวเป็นคนสุดๆเลย
เป็นคนสุดๆเลยนะ
กูไม่แปลงร่างเลยกูปล่อยไอ้เกมแปลงร่างแล้วกูก็ยิงไอ้เกมอะ
โอเคเจอกัน เจอกันในเกมเจอกันในเกม
โอเค
อืม
ไม่ใช่
ที่นี่ที่ไหน
เอ้ยไอ
ปิดขี้เกียจแรง
อะ
ตินเป็นเป้า
มาก
เรียวอีทเป็นเป้าเรียวอีทอ่ะ
เงาะโลไล
เฮ้ยเรียวอีทไม่อยู่ตรงนี้เรียวอีทเป็นเป้า
ส้มโลไล มังคุดโลไล มีคนมาวีน้อยใจนะ
Ooh, some armor.
เรียวอีทเป็น
เกลียดต่อ
ใครวะ
เป้า
พวกมึงและไอ้เหี้ย
น้อยใจ
เอ้ยเอ้ย เรียวอีทน้อยใจแบบนี้เรียวอีทเป็นเปล่า
กูแค่แบบกูแค่แบบอินกูแค่อินให้อินกับบทนิดๆหน่อยๆก็บอกกูเป็นไอ้เหี้ยกูเลยเชื่อ
ไม่ไม่ต้องกูต้องพูดคำนั้น
คำไหนคำ
กูตื่นมาอู้เฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่ากูเลยเชื่อ อ้าว ไอ้เหี้ยแล้ว quest ที่กูทำไปมันหายไปไหนวะ
โอ้ โอ้ เราอยู่นี่ สวัสดี เอาตินไม่เอาแท็บ
Let's track the bad guys.
แท็บเปอร์เหรอ
อะ
ตินไม่เอาแท็บเหรอ
ไหน ไม่เห็นดิ
เดี๋ยวหยิบให้
เก็บไม่ได้ของเต็มแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่เห็นไม่เห็น
เออทำไมไม่เห็นวะตอนเดินมาไม่เห็นนะกลับไปแล้วเห็นนะ
เพราะว่ามึงเป็นไงมึงเลยไม่เห็น
โอเคครับโอเคครับ ขอบคุณที่บัฟครับผม
This one's tracked.
ไม่เป็นไรน้อง
เบบี้
ผมเป็นครับผมเป็นครับหมดเลยครับ
ไม่เป็นไรเราสติ๊กกันไว้พี่จ๋า
ได้เลยโลไว้ลวง
ใครกด quest แล้วไม่ทำเนี่ย
เฮ้ยกูเห็นปืนลอยได้
ฮะ
โมอยู่ไหนอ่ะอ๋อเจอแล้ว
มองอยู่นี่
ตุ้มพุ่มเหรอ
ซุ่มโป่งอยู่
ใครมันแท็กกูเนี่ย
พูดเองแหละ
คือมึงสงสัยกูขนาดนี้ไง
แท็กไว้เพื่อความปลอดภัยมึงไง
โอเคเลย
เออ
แท็กไว้หมดแบบ
ยูเนียนเกินอ่ะ
เพื่อน
ผี
บางทีอ่ะ
ผีจะได้เห็นมึงแล้วพวกกูจะได้เห็นมึงด้วยไงเวลามึงโดนกินอย่างเงี้ย
<laughs> พี่จะได้เห็น
ไม่อยากโดนแท็ก
ยูโนทรง
ผีจะได้เห็นกูคนกูเหลือจะเชื่อ
อร่อยเลย
แต่ผีมันเห็นอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
จริง
มันเห็นเป็นช่วงๆไหมครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เห็นเนี่ยตอนนี้เห็นทุกคนเลย
อ๋อ อ๋อ
ฮ
เฮ้ย
เห็นทุกคนเนาะ
ะ อะไรเพจจัดไม้หมด มีอะไรใส่มา
กูไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแต่มีดกับกระสุน10นัด
มีไฟฉายกระบอกเดียวเนี่ย
ไปใช้กระบอกเดียว
มีทุกอย่าง ไฟฉายกระบอกเดียว มาเป็นกระบอก เบิ่มเบิ่มนะ
ก็ไฟฉายเขาเรียกเป็นกระบอกไม่ใช่หรอเมื่อก่อนอ่ะ
เออ
โอเค
ไฟฉายหนึ่งอันเนี่ย
โทษทีพอดีแก่แล้ว ใส่ตรงไหนวะ ใครช่วยกูวะเมื่อกี้ เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ครับมันมีคนกระโดดมาชนผมแล้วผมตกหลุม
คือแค้นขนาดนั้นเลย
เกมแคนพี่เหรอ
โอเค พี่ปายเป็นพี่ปายเป็นพี่ปาย
มากพี่ ผมตกปุ๊บเจอคนต่อเจอผี
พี่ปายเป็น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 
พี่เหรอ อ่ะก็ตามสบาย
มุดท่อออกมามุดท่อออกมากูเดินตาม
อืมตามสบายค่ะตามสบาย
ติดชีวิต
ตามสบาย
พี่ปายพี่ปาย
สแกนมา
สแกนพี่ปาย
อืมตามสบายถ้าทุกคนเชื่อใจผีนะ
เอาแล้วทำไมเอาพี่โปอ่ะ
เอ้า ทำไมจะบอกพี่โป
พี่โป
เอ้าอ๋อนี่พี่โปเหรอ
ทำไมเอาพี่โปอ่ะ
เออ
ขอโทษครับ
เฮ้ยใช่เหรอใช่เปล่า
แปลกๆแล้วเราอะแปลกๆแล้วเรา
ผิดคนผิดคน
ใช่เปล่า
อะ
ผิดคน
ใช่เปล่า
ยิงผิดคน
เอาสแกน
ขอโทษ
พี่ปายอ่ะสแกนพี่ปายอ่ะถ้ามึงมั่นใจแต่
อ่ะสแกนพี่ไปอ่ะ
ตามสบาย
ถ้าพี่ปายไม่ใช่กู
มึงมั่นใจ
ค่ะ
ยิงมึงนะ
แน่นะ
ถ้าทุกคนเชื่อใจถ้าทุกคนเชื่อใจมาร์ติน
เออ ถ้าพี่ไม่ใช่มาติก็ตายพี่แค่นั้นเลย
Infected ครับ Infected
ก็พี่ไม่ใช่จริงๆอ่ะเชิญเชิญเชิญ
เฮ้ย
เชิญพี่ให้การคำสุดท้ายไปแล้วค่ะ
แต่กูไม่มั่นใจว่ะไอ้
โหวตโหวต
กูก็ไม่
เหี้ย
กูก็ไม่มั่นใจ
มั่นใจเหมือนกันว่ะ
เอาไง
เอาไหม
พี่ให้การคำ
เอาไง
ไม่เคยมั่นใจไม่เคย
สุดท้ายไปแล้วค่ะว่า
กูลาดโหวตเนี่ย
มั่นใจกับเพื่อนหรอก
ไม่เคยมั่นใจครับ
ไม่เคยมั่นใจกับเพื่อนหรอก อืม
ขอโทษนะพี่
ใครไม่โหวตโหวตเลยผมไม่มัน
พี่ให้การสุดท้ายของพี่ไปแล้วค่ะ
ไผ่เป็นแหละไผ่ไม่มั่นใจอ่ะไม่อยากโหวตเพื่อนตัวเองออกไง
จริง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 
แล้วกูยังไม่เจอแกเลย
เอ้ ย กูเดินตามติดเลย
นัวเลยไหมแบบนี้นัวเลยไหมฮะนัวเลยไหม
มั่นใจมากว่าพี่ไผ่เป็น สุด
ใส่นัวเลยไหมล่ะ นัวนัวเลยไหมล่ะอย่างเงี้ยถึงขนาดนี้นัวเลยเปล่า
ใส่นัวเลยเหรอ
ๆเฮ้ยแปลกๆแล้วเนี่ยแปลกๆแล้วเนี่ย
นัวเลยไหมล่ะ ใส่เลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
ใส่ทุกคนเลย
แปลกแล้วเนี่ยแปลก
ควักปืนแล้วเนี่ยเอาเลยปะล่ะ
แล้วก็แบบ ฆ่าใครตายแล้วประตูขึ้นก็จบอะ
เออ
ๆเชิญนัวครับเชิญนัว
มาถึงขนาดนี้แล้วมึงก็เอาดิ
เออมาถึงขนาดนี้ก็เอาดิ
เอาแล้วเอากูด้วยเฮีย
เออ นัวดินัวนัว
โอ้
ไหนมาตินไปไหนแล้วนัวดีกว่าเพื่อน เสียจีโอไง
โคตรเฮียเลยสัตว์
อะไรอะเนี่ย
เพน่าจะเป็นนะ
จะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอ
กูเหลือจะเชื่อเลย
เฮ้ยเอาอะไรมาพูด
จะเอาอย่างนี้
ไม่เพ
ผมยิงทุก
มันมา
ก็ไผ่
คน
ยิงกูต่อไอ้เฮีย
ผมยิงทุกคนครับผมยิงทุกคนครับ
กูเหลือจะเชื่อ
ผมไม่ตกมาตรฐานครับ ใครกันนะคนเนี้ย คนนี้ใครกัน นะเอ้ย ไอ้ไผ่เป็นไอ้ไผ่เป็นไอ้ไผ่เป็น
โอ้ยเฮียแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ไผ่เป็น
กูโดนแดกอยู่กูโดนแดกอยู่ไอ้สัตว์
ไอเพ เพ
มึงรู้ได้ไงว่ากูไอ้เหี้ยก็
ฮะกูรู้
ดีนะเดิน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 
ซิกเซนมันบอก
ไม่เพก็ไผ่อะ
สลับ
อ๋อเซนมันบอกอ๋อ
กูยิงดาวไปเว้ยไอไผ่กูยิงดาวไปเว้ย
เซนมันบอก
ใช่
แต่มันล้มเว้ยแต่
หนูโดนใส่ร้ายอ่ะ
มันก็ลงล้มไปปุ๊บอยู่ดีมันมี
ผมโดนใส่ร้าย
แก
คนมา
ผมเป็นคนที่ถูก
แปลงร่างมา
ไอ้ไผ่ไม่โหวตกูยิงนะ
ไม่นะลูก
แกเบบี
โออยู่
เออดีมาก
พี่โปกับไผ่
ต้อง
ใครนะไอ้เกมมึงพูดชัดๆดิ
ต้องยอมอ่ะต้องยอม
อ๋อยังไม่ใช่เหรอ
มึงเอาอะไรมามั่นใจวะฮะ
เจอตอนไฟดับมันคือพี่โปแล้วอะ
รถได้ไหม
คือแบบโอ้โหมัน
ตอนแปลงร่างปุ๊บผมมาเจอคนแรกคือพี่โปแล้วแบบกะจะเลี้ยงพี่โปไว้
คือแบบ โอ้โห มันมั่นใจมากคือแบบเขามั่นมาจากไหนไม่รู้อะคนคนเนี้ยเขายิงผมเลยอะ ถามจริงเหอะ คือแบบเห็นอยู่คาหนังคาเขาเว้ย
ตินไปเอาเครดิตมาจากไหนเนี่ยทำไมทุกคน
ตอนแรก
เชื่อ
อันดับแรกของกูก็คือไอ้ไผ่เลยแต่ว่าไอ้เกมมันวิ่งเข้ามาแล้วมันแบบไอ้พีน่าจะมีมูลเลยสักอย่าง ไม่น่าเชื่อใจมึงเลย
คือกูวิ่งเข้ามากูดูอยู่ว่าไอเนี้ยเป็นผีแน่นอนเว้ยแล้วมันวิ่งตามหลังมึงแล้วกูคิดว่าไอเนี้ยผีแน่ๆเว้ยแล้วกูเห็นเป็น skin ไอไผ่เว้ยกูก็เลยเข้ามาปุ๊บกูตะโกนเลยไอไผ่ไอไผ่ไอเกมมันยิงสวนกูเลยเหลือจะเชื่อเลย
มึงรู้ไหมว่าทำไมเกมถึงคิดว่าเป็นกู
ไม่
อ๋อไม่เป็น
เพราะกูเดินวนตัวมันหลายรอบมากเลยเว้ยที่แบบทุกคนยังไม่เข้าอ่ะแล้วมันทำแล้วกูจะทำให้เกมสับสนเว้ยแล้วทีนี้มันก็คิดว่าเป็นมึง
โคตรเหลือจะเชื่อเลย
ประเด็นคือ เห็นแล้วอ่ะเออกลายร่างแล้วก็เดินสวนตามหลังกูเข้าประตูมา ออกมาปุ๊บเป็นไอ้ไผ่